โอโตซังนิฮอน โอจี๊จังมิยาซา เดือนธันวาคม พ.ศ. 2540 เมื่อปีที่แล้ว มีข่าวชิ้นหนึ่ง ที่หนังสือพิมพ์นิฮอนไกไซชิมบุนได้ลงการสัมภาษณ์ของนาย Sakakibara ปลัดกระทรวงการคลังญี่ปุ่น เป็นเรื่องน่าสนใจมาก เพราะสิ่งที่ Sakakibara ได้พูดเมื่อปลายปีที่แล้วได้เกิดขึ้นมาทุกประการในการประชุม IMF และ World Bank ในปีนี้ ปีที่แล้วในการประชุม IMF ที่ฮ่องกง ญี่ปุ่นเสนอให้ตั้ง Asian Fund โดยใช้เงินเยนเป็นสกุลหลัก และแบ่งโลกออกเป็น3ส่วน ให้ยุโรปดูแลยุโรปทั้งหมด ให้อเมริกาดูแลอเมริกาเหนือและอเมริกาใต้ และญี่ปุ่นจะดูแลเอเชีย ทั้งหมดนี้เป็นเพียงปรัชญาแนวทางในการคุยกันเมื่อปีที่แล้ว แต่ความคิดนี้ถูกนายโรเบิร์ต รูบิน รัฐมนตรีคลังของอเมริกาตีตกไป โดยไม่มีแม้แต่การนำมาถกเถียงกันก่อน อย่างที่พูดไว้ในคราวที่แล้วของผู้เขียนว่า อเมริกาไม่ต้องการสูญเสียอิทธิพลของตัวเองออกจากภูมิภาคนี้ ในบทสัมภาษณ์ของ Sakakibara ครั้งนั้น ปลัดคลังญี่ปุ่นพูดออกมาชัดเจนว่า เขาไม่เห็นด้วยกับการแก้ไขปัญหาของ IMF ซึ่งต้องการให้ทรัพย์สินลดลง บังคับให้ทุกคนเพิ่มทุน ต้องเปิดตลาดและใช้ตัวนี้ให้โอกาสนักลงทุนต่างชาติ คือชาติตะวันตกเข้ามาซื้อทรัพย์สิน หรือยึดครองกิจการโดยใช้ IMF บังคับทางเอเชีย ให้แก้กฎเกณฑ์ต่างๆทุกอย่างให้เหมือนโลกตะวันตก ปลัดคลังญี่ปุ่นเชื่อว่าการทำให้ธนาคารมีน้อยลงนั้นเป็นเรื่องดีและถูกต้อง แต่ในขณะเดียวกันนั้น เขาก็เชื่อว่าต้องให้ลูกหนี้อยู่ได้ด้วยในระยะยาว เพราะฉะนั้นสำหรับเขาแล้ว การปรับปรุงประนอมหนี้นั้นเป็นเรื่องใหญ่ที่สุดพอๆกับการแก้ไขสถาบันการเงิน Sakakibara พูดต่อในการให้สัมภาษณ์ว่า ญี่ปุ่นอาจจะต้องถอนตัวเองออกจากการลงทุนในเอเชีย เพื่อกลับไปเน้นการแก้ปัญหาต่างๆในประเทศของเขาในขั้นแรก เพื่อเสริมสถานภาพของประเทศก่อน ทำให้เงินเยนแข็ง และขั้นที่สองคือการพิจารณากระบวนการพัฒนาของตัวเอง โดยอาจจะใช้วิธีสร้างระบบการลงทุนในภูมิภาคนี้เสียใหม่ เขาให้ความเห็นว่า สมัยก่อน ญี่ปุ่นชอบส่งออกเทคโนโลยีขั้นต่ำมาให้ภูมิภาคนี้ผลิต ญี่ปุ่นอาจจะต้องปรับเปลี่ยนปรัชญานี้เสียใหม่ โดยยอมส่งออกเทคโนโลยีระดับสูงให้ประเทศทางเอเชียเป็นเจ้าของด้วย จะได้มีแรงหนุนในเรื่องการลงทุน และการเจริญเติบโตได้ถาวรและมั่นคงกว่าเก่า สิ่งที่ปลัดคลังของญี่ปุ่นพูดนั้น ก็คือปรัชญาการเมืองและการค้าระหว่างประเทศ ที่ญี่ปุ่นมองว่าถ้าให้ทั้งภูมิภาคนี้แข็งขึ้นพร้อมๆกัน ปรับฐานะบางประเทศในเอเชียให้เป็นเจ้าของร่วมเทคโนโลยีระดับสูงด้วย แทนที่จะให้เป็นเพียงผู้รับจ้างผลิตของถูกอย่างเดียว วิธีนี้จะทำให้บทบาทญี่ปุ่นและเอเชีย สามารถจะเดินต่อไปในตลาดโลกอย่างมีภูมิคุ้มกันได้ดีกว่าเก่า จริงๆ แล้ว สิ่งที่นาย Sakakibara ได้ให้สัมภาษณ์นั้น ต้องถือว่าเป็น policy shift ของญี่ปุ่นทีเดียว และถ้ามองให้ลึกลงไปแล้ว นี่คือจุดเริ่มต้นของการแบ่งแยกโลกในทางการค้าโดยปริยาย วิกฤตการเงินและเศรษฐกิจนับตั้งแต่นาย Sakakibara ได้ให้สัมภาษณ์นิฮอนไกไซชิมบุนจากธันวาคมปีที่แล้ว จนถึงก่อนประชุม IMF เมื่ออาทิตย์กว่าๆที่ผ่านมานี้ ได้เลวร้ายลงไปลึกกว่าที่ทุกคนคิด จนในที่สุด ญี่ปุ่นได้ตัดสินใจที่จะทำทั้งแบบหนึ่งและแบบสองพร้อมๆกัน แทนที่จะทำทีละแผน แผนหนึ่งของญี่ปุ่นคือ การตัดสินใจแก้ปัญหาระบบสถาบันการเงินของตัวเองอย่างเป็นรูปธรรม ถึงแม้ว่าจะไม่มีภาพที่ชัดเจนออกมาในรายละเอียดว่าจะแก้อย่างไร แต่แผนของรัฐบาลก็ได้ถูกเสนอเข้าสภาไดเอท และมีแนวโน้มว่าจะได้รับความเห็นชอบ ถึงแม้จะถูกฝ่ายค้านขัดขวางอยู่หลายครั้งก็ตาม การตัดสินใจแก้ปัญหาครั้งนี้อย่างเด็ดขาด และเป็นรูปธรรมมากขึ้น ทำให้เงินเยนแข็งขึ้นมาอย่างกระทันหัน และก็แข็งต่อเนื่องกันไปจาก 130 เยนมาเป็น 110 เยน ภายในระยะเวลาไม่ถึง 2 อาทิตย์ เป็นผลให้เงินดอลลาร์เมื่อเทียบค่าเงินเยนอ่อนตัวลงถึง 100% นายมิยาซาวะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังของญี่ปุ่น เดินทางไปประชุม IMF และ G-7 ที่กรุงวอชิงตันครั้งนี้ ด้วยเป้าหมายของแผนที่2ในการช่วยเอเชีย ในขณะที่ข่าวการปรับและแก้ไขสถาบันการเงินของญี่ปุ่นได้เป็นที่รับทราบทั่วโลกแล้ว เงิน 30,000 ล้านเหรียญที่นายมิยาซาวะสัญญาต่อชาวเอเชียในการประชุม IMF และ G-7 นั้น แท้ที่จริงแล้วก็คือแนวความคิดของ Asian Fund นั่นเอง ที่ญี่ปุ่นเคยคิดจะเสนอเมื่อปลายปีที่แล้วในการประชุม IMF ที่ฮ่องกง แต่โดนอเมริกาขัดขวาง มาครั้งนี้ อเมริกาบอบช้ำกับการเมืองภายใน และนิสัยเอาแต่ได้ของตัวเอง ไม่ว่าเรื่องโมนิก้า ลูวินสกี้ หรือเรื่องการช่วย LTCM ที่อเมริกาชอบออกมานั่งธรรมาสน์เทศชาวโลกว่าไม่ให้ทำแบบนี้ เพราะมันเป็น moral hazard และนายโรบินเองก็เหนื่อยอ่อนกับการมัวนั่งชมนักเรียนดีเช่นประเทศไทยและเกาหลี โดยชมแต่คำพูด แต่ไม่ยอมให้รางวัลเป็นรูปธรรม เช่นการให้เงินกู้ หรือนำเงินมาลงทุนเสียที อเมริกาก็เลยต้องกลืนน้ำลายตัวเองในเรื่องนี้ และรู้สึกขัดเขิน เพราะมีคนจริงที่กล้าควักเงินให้ ทำให้ต้องสนับสนุนความคิดญี่ปุ่น เท่ากับว่าการแบ่งโซนของโลกให้แต่ละฝ่ายดูแลกันเองนั้น เริ่มเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาอย่างไม่เป็นทางการแล้ว อเมริกาเองจากวันนี้ไปต้องเริ่มเผชิญกับความจริงใหม่แล้วว่า ตัวเองจะใช้นโยบายดอลลาร์แข็งครองโลก และใช้สิทธิ์การเป็นอเมริกา ขอเข้าแจมในทุกๆที่ของโลกต่อไปง่ายๆเหมือนเดิมคงไม่ได้แล้ว ทฤษฎีที่ผ่านมานั้น อเมริกาต้องการให้เงินตัวเอง เป็นเงินทุนสำรองของโลกที่ต้องใช้ ซึ่งหมายความว่า อเมริกาจะทำอะไรก็ได้ในสังคมตัวเองกับดอลลาร์ แล้วพอมีปัญหาก็พิมพ์ดอลลาร์เพิ่มเข้าไปเสริมตลอดเวลา บทบรรณาธิการของ Financial Times ก็ยังยอมรับว่าวิธีการทำงานของกรีนสแปนและรูบิน ตลอดจนปรัชญาของอเมริกาที่เอาความดีใส่ตัวเอาชั่วใส่คนอื่นนั้น เริ่มจะทำให้อเมริกาจะใช้อิทธิพลทางการเงินของตัวเองไม่ได้ง่ายเหมือนเก่าอีกต่อไปแล้ว ก่อนที่เราจะมาพูดเรื่องเงิน 300 ล้านเหรียญที่มิยาซาวะรับปากจะให้ภูมิภาคนี้ และบทบาทของไทยโดยการนำของธารินทร์นิมมานเหมินที่หลงทางเข้ารกปะเข้าพงไปเสียตั้งนาน เราควรจะกลับมาดูภาพรวมของโลกอีกหน่อย จะได้เข้าใจว่าเราควรจะเดินอย่างไรต่อไป ถ้าจะให้สรุปสั้นๆได้ใจความว่าการประชุม IMF และ G-7 ครั้งนี้มีข้อตกลงอะไรบ้าง ก็ต้องตอบไปว่าไม่มี ถ้าจะถามว่าแล้วมีการยอมรับอะไรบ้าง ก็คงจะมีสัก6ข้อ ข้อที่1 ทุกคนยอมรับว่าเหตุการณ์เลวร้ายลงมากกว่าที่คิด ข้อที่2 ทุกคนยังคิดไม่ออกว่าจะมีมาตรการอะไรบ้างที่จะมาแก้วิกฤตนี้ และใช้เพื่อระวังวิกฤตข้างหน้า ข้อที่ 3 ทุกคนมีแต่แนวความคิดต่างๆนานา ดังนั้นทุกคนบอกว่าให้มาเจอกันอีกครั้งเร็วที่สุด ซึ่งก็คงจะต้องเป็นปลายปีนี้หรือต้นปีหน้า ซึ่งก็ยังไม่รู้ว่าวันนั้นทุกอย่างจะเป็นหมู่หรือจ่า ข้อที่ 4 ส่วนใหญ่ในวงเล็บ โดยเฉพาะกลุ่ม G22 ยอมรับว่า IMF ควรจะให้การสนับสนุนในเรื่องนโยบายการพักหนี้ ข้อที่ 5 ส่วนใหญ่ไม่เห็นด้วยกับการชักดาบ ในวงเล็บ การพักชำระหนี้และการประนอมหนี้ โดยไม่ปฏิรูประบบตัวเอง และเมื่อปฏิรูปแล้วจะชักดาบก็ควรจะพูดกับเจ้าหนี้ดีๆ ในวงเล็บ ภาษาฝรั่งเขาเรียกว่า voluntary cooperative and orderly restructuring และอย่าทำแบบมาเลเซีย ในวงเล็บ แต่ญี่ปุ่นกลับเห็นด้วยว่ามาเลเซียทำถูกแล้ว ข้อที่ 6 ทุกคนเห็นด้วยว่าการเปิดเสรีทางการเงินนั้นเป็นเรื่องต้องค่อยเป็นค่อยไป ต้องเป็นไปตามกำลังของแต่ละประเทศที่จะต้องสามารถรองรับผลที่จะเกิดขึ้นจากแต่ละมาตรการที่เปิดเสรี สรุปว่าไม่มีอะไรใหม่ เพียงแต่มายืนยันกันว่า IMF ผิด ส่วนสภาวะโลกหลังจากการประชุม IMF ก็เลวลง ส่วนหนึ่งของการตกของดอลลาร์ เป็นเพราะว่ากรีนสเปนได้เตือนให้ระวังเศรษฐกิจอเมริกาจะเลวลง เพราะเงินจะเริ่มฝืด เนื่องจากผู้ปล่อยกู้จะไม่กล้าเสี่ยงอีกต่อไป และนายกรีนสเปนยังบอกว่าไม่เคยมีในประวัติศาสตร์การเงินเลย ที่นักลงทุนได้ย้ายการลงทุนมาที่ Liquid Assets มากขนาดนี้ นั่นคือการลงทุนในพันธบัตรรัฐบาลที่ให้ผลตอบแทนต่ำมากๆอยู่แล้ว ซึ่งนายกรีนสเปนบอกว่าน่าจะเป็นเรื่องการตกใจของนักลงทุนมากกว่า แต่เขาก็เป็นห่วงมาก IMF ได้คาดคะเนอีกครั้งในวงเล็บหลังจากที่ผิดมาทุกครั้ง ว่าเศรษฐกิจโลกจะโต 2% ในปีนี้ และ 2.5% ในปี 2542 และประเทศที่ประสบวิกฤตเช่น อินโดนีเซีย มาเลเซีย ไทย และเกาหลี จะติดลบ 8.7% แต่ในปี 2542 จะบวก 0.6% สำหรับอเมริกานั้น Morgan Guaranty Trust เป็นเจ้าแรกที่ทำนายว่าในปี 2542 อเมริกาจะมีการซบเซาในวงเล็บ Recession ของธุรกิจอย่างอ่อนๆ และเศรษฐกิจอเมริกาในไตรมาสที่ 4 นี้ ในวงเล็บ ตุลาคมถึงธันวาคม 41 จะโตเพียง 1% ไตรมาสแรกของ 2542 จะไม่โต ไตรมาสที่ 2 จะติดลบ 2% และก็ยังทำนายว่า ดอกเบี้ยธนาคารกลางอเมริกาจะลดจากปัจจุบัน 5.25% เป็น 3.5% ที่แน่ๆ ภูมิภาคเอเชียจะยังคงต้องทุลักทุเลต่อไป ส่วนใครจะลุกขึ้นเดินได้บ้างนั้น ก็ขึ้นอยู่ว่าตัวเองนั้นเดินถูกทางหรือเปล่า และถึงจะเดินถูกทาง ขบวนการตัดสินใจนั้นช้าหรือเร็ว ถ้าเศรษฐกิจอเมริกาเป็นเช่นนั้น ปีหน้าจะเป็นปีที่เงินดอลลาร์จะถูกกดดันให้อ่อนตัวลงมากขึ้น และเงินอาจจะไหลออกจากอเมริกาอีกครั้งหนึ่ง ในขณะที่ภาวะการเมืองภายในอเมริกาก็จะเริ่มเข้มข้นขึ้น จนอาจจะเกิดผู้นำที่ไร้สภาพการนำ ซึ่งอาจจะเกิดขึ้นกับนายคลินตัน ที่ถึงแม้ว่าจะรอดจากการถูกสภาถอดถอนก็ตาม เพราะเขาก็จะเป็นผู้นำที่ไม่มีใครเคารพนับถืออีกต่อไป กลับมาเรื่อง 30,000 ล้านเหรียญที่มิยาซาวะสัญญา วันนี้ธารินนิมานเหมิน และบรรดาพวกสะพานควาย Ox Bridge ในวงเล็บ ทั้งหลายจะต้องปรับตัวเองเป็นยกใหญ่ในเรื่องการปรับทิศทางของการขอความช่วยเหลือ เพราะพวกนี้ไม่เคยสนใจญี่ปุ่นมาก่อนเลย อาจจะเป็นเพราะพื้นฐานการศึกษาที่โตมาจากโลกตะวันตก และโดยนิสัยใจคอและพฤติกรรมทั้งหลายจะเข้าใจตะวันตกมากกว่าตะวันออก โดยเนื้อแท้แล้ว ญี่ปุ่นเป็นคนใส่เงินเข้า IMF ช่วยไทย และญี่ปุ่นเองก็พร้อมจะช่วยไทยมาตั้งแต่ต้นแล้ว แต่การที่เราไปเอนเข้าข้าง IMF และอเมริกาเต็มตัว โดยไม่หาทางพึ่งพา พูดจา และเจรจาต่อเนื่องกับญี่ปุ่น เพื่อเป็นทางออกอีกทางหนึ่ง ทำให้ญี่ปุ่นเองเขามองว่า รัฐมนตรีคลังบ้านเรามองปัญหาคนละแบบกับที่เขามอง อย่างน้อยจุดยืนญี่ปุ่นจากการให้สัมภาษณ์ของนาย Sakakibara ที่พูดไว้ตอนต้นของข้อเขียนนี้ ก็เป็นเครื่องชี้ชัดว่าเรากับญี่ปุ่นมองกันคนละแบบ ผู้เขียนเคยนั่งคุยกับลูกน้องของ Sakakibara ในวงเล็บ อย่ารู้เลยว่าชื่ออะไร เพราะคนพวกนี้เป็นพวกทำงานอยู่ข้างหลัง ซึ่งเป็นเพื่อนเก่าแก่ของผู้เขียนที่เคยเรียนสถาบันเดียวกัน เขาบอกว่าในช่วงนั้นกระทรวงการคลังญี่ปุ่นเสียใจกับไทย เพราะเราทำเหมือนว่าเราดูถูกเขา เขาบอกว่าบารมีของสมหมายซันในวงเล็บสมหมายหุนตระกูล ถึงแม้จะเสียชีวิตไปแล้วก็ยังมีอยู่สูง เพราะผู้หลักผู้ใหญ่ที่เป็นเสาหลักของกระทรวงการคลังแก่ๆทั้งหลาย ตลอดจนแม้กระทั่งปลัดคลังเขา และแม้แต่มิยาซาวะล้วนแล้วแต่รู้จักสมหมายซังดี ในยามวิกฤตนั้น ถ้าใกล้ชิดกับเขา ขอให้เขาช่วยจริงๆ กระทรวงการคลังญี่ปุ่นเขาเชื่อว่าเขามีบารมีมากพอ ที่นอกจากจะให้ธนาคารญี่ปุ่นไม่เรียกเงินคืนแล้ว ก็ยังจะปล่อยกู้ต่อให้ได้อีก เกือบปีที่เราไปหลงอยู่ในแดนฮอลลีวูด คลั่งไคล้อเมริกัน และเชื่อฟังเขามาก จนเราลืมเพื่อนบ้านเรา แล้วมาวันหนึ่ง เราค่อยค้นพบสัจธรรมว่า คนผิวเดียวกัน สีเดียวกัน เต็มใจช่วยเรามากกว่าคนอื่น เราก็แทบจะกลับตัวไม่ทัน บทเรียนครั้งนี้ธารินทร์ นิมมานเหมินท์อาจจะไม่สนใจ แต่ผู้เขียนมีความจำเป็นต้องพูดให้แจ่มชัด เพราะปัญหาที่เกิดขึ้นในชาติวันนี้ และวิธีแก้ทั้งหลาย ธารินทร์ นิมมานเหมินท์ต้องรับผิดชอบ เริ่มด้วยการที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังของไทย ไปประกาศต่อหน้าสาธารณชนในการกล่าวสุนทรพจน์ ที่มหาวิทยาลัยจอห์นฮอปกินส์ แล้วหนังสือพิมพ์ The Nation เอามาลงหน้าหนึ่งเมื่อวันศุกร์ที่แล้วว่า ญี่ปุ่นสามารถจะซื้อ Global Bond ของไทยจำนวน 95% ของ 5,000 ล้านเหรียญ ธารินเริ่มก็ผิดแล้ว เพราะการเจรจาขอให้ญี่ปุ่นมามีธุรกรรมกับเราในระดับนี้ เขาไม่ทำกันผ่านหน้าหนังสือพิมพ์หรอก ญี่ปุ่นไม่ทำกันเช่นนี้ การที่มิยาซาวะสัญญาว่าจะหาเงิน 30,000 ล้านเหรียญมาช่วยเอเชียนั้น ในกระบวนการทางการเมืองของญี่ปุ่นยังจะต้องผ่านอีกหลายขั้นตอน อาจจะต้องเอาเข้าสภาไดเอท หรืออาจจะไม่ต้อง แต่ขบวนการตัดสินใจของญี่ปุ่นนั้นจะสลับซับซ้อนและช้ามาก การต่อรองจะต้องเข้มข้น และเงื่อนไขต่างๆนั้นยังไม่โผล่มา อีกประการหนึ่ง แม้แต่ญี่ปุ่นเองก็ยังบอกไม่ได้ว่า 30,000 ล้านเหรียญที่เป็นเงินฉุกเฉินระยะสั้น 15,000 ล้าน และเงินกู้ระยะกลางกับระยะยาวอีก 15,000 ล้านนั้น อาจจะแบ่งเป็นเงินสด เงินสินเชื่อการสั่งของ หรือเงินค้ำประกัน ด้วยความเคารพในตัวรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง ผู้เขียนคิดว่า judgment ท่านยังไม่ดีพอ เพราะกระทรวงการคลังของญี่ปุ่นนั้น การเมืองระหว่างประเทศจะเข้ามาเล่นด้วยยากมาก การไปเจรจากับญี่ปุ่นนั้น ไม่ใช่เรื่องของการที่รัฐมนตรีกลับจาก IMF วันสองวัน แล้วจะไปคุยเลย การประเมินสถานการณ์ตัวเอง ความต้องการของตัวเอง และการรับรู้ว่าคนระดับทำงานของเขาคิดอย่างไร เพราะปลัดคลังของเขากับปลัดคลังของเราอำนาจต่างกันมาก Sakakibara ปลัดคลังของเขาทั่วโลกเรียกเขาว่ามิสเตอร์เยน บารมีในวงการเงินของโลกของเขาไม่ได้ด้อยไปกว่าคนอย่างกรีนสแปนของอเมริกา หรือฮันส์ ไทต์ไมเยอร์ ผู้ว่าการธนาคารกลางของเยอรมัน เพราะฉะนั้นเราคงต้องมีการคุยกันนอกรอบก่อนค่อยไปจะดีกว่ากระมัง แต่ถ้ารัฐมนตรีคลังของเรายืนยันจะไปทันทีให้ได้ ผู้เขียนก็ขอเตือนว่า งานนี้อย่าเอาฝรั่งเข้าไปเกี่ยวข้องเป็นอันขาด ไม่ว่าจะเป็น Goldman Sachs หรือ SBC Warburg ธารินนิมานเหมิน เชื่อฝรั่ง ฟัง IMF และได้รับการขนานนามจาก New York Times ว่าเป็น A New IMF Salesman เขาอาจจะได้รับการลูบหัวลูบหลังจากบรรดานักการเงินทางโลกตะวันตก ที่ร่วมอุดมการณ์เดียวกันกับพวกเขา แล้วภูมิอกภูมิใจ แต่10 เดือนที่ผ่านมา เราได้แต่คำชม การลูบหลัง การปรบมือประกาศเกียรติคุณจากฝรั่งตาน้ำข้าวในกรุงวอชิงตันดีซี แล้วเม็ดเงินอยู่ไหนล่ะ โรเบิร์ต รูบิน อดีตโกลแมนแซกส์เก่า ที่ธารินใช้อยู่ เป็นถึงรัฐมนตรีคลังของประเทศ ที่มีอำนาจที่สุดในโลก ทั้งการทหารและการเงิน ที่กอดธารินแน่น ชมเชยธาริน เขาเคยคิดจะเรียกประชุมเจ้าหนี้ของไทย แล้วบอกให้ยึดหนี้ไหม แล้วเขาเคยดึงนักลงทุนกลับมาลงเมืองไทยหรือเปล่า ก็เปล่า มิหนำซ้ำ เรายังไปตั้ง Goldman Sachs ให้เป็นผู้ดำเนินการขาย Global Bond จำนวน 2,000 ล้านเหรียญ ตั้งแต่แรก และเพื่อไม่ให้น่าเกลียด ก็ติ่ง SCB Warburg ซึ่งธนาคารไทยพาณิชย์ที่ตัวเองเคยเป็นผู้จัดการใหญ่ มีส่วนร่วมด้วย เป็นคนร่วมขายพันธบัตร ธารินนิมานเหมินไม่ต้องตอบผู้เขียนหรอก แต่ตอบกับตัวเองในอนาคตจะดีกว่า การให้เงินช่วยเหลือประเทศไทยและภูมิภาคเอเชียครั้งนี้ เป็นเรื่องการเริ่มกำหนดยุทธศาสตร์ระยะยาวของญี่ปุ่น ซึ่งจะทำให้บทบาทของญี่ปุ่นสูงขึ้นในด้านเศรษฐกิจ การค้า และการเมืองระหว่างประเทศ การไปขอให้เขาช่วยนั้น เป็นเพียงส่วนหนึ่งในหน้าที่รับผิดชอบของกระทรวงการคลัง แต่ยุทธศาสตร์รวมของชาติในการไปขอครั้งนี้เราต้องมี เรื่องการเงินเป็นเพียงส่วนเดียวเท่านั้น เพราะการช่วยเหลือครั้งนี้ถึงจะเป็นเรื่องเงิน แต่ก็ต้องเกี่ยวพันการค้าอุตสาหกรรมไปด้วย ผู้เขียนไม่เห็นด้วยที่งานนี้จะให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง เป็นผู้นำในการทำเรื่องนี้ เพราะอะไร เพราะโดยลักษณะของรัฐมนตรีคลังคนนี้ เป็นคนมีความเชื่อมั่นในตัวเองสูงจนเกินไป น่ากลัวจะก่อให้เกิดปัญหาในอนาคตในการทำงานกับผู้อื่น จริงๆแล้ว ไหนๆรัฐมนตรีคลังคนนี้ก็รักฝรั่งเป็นทุนเดิมอยู่ น่าจะให้ท่านเดินหน้าทุ่มเทบุกตลาดฝรั่ง ออกโคลบอลบนต่อไปจะดีกว่า ส่วนเรื่องญี่ปุ่นนั้น น่าจะให้รองนายกรัฐมนตรีศุภชัยพานิชภักดิ์เป็นหัวหน้าทีมของรัฐบาล ไปดำเนินการเรื่องนี้แทน เพราะเมื่อมองดูตัวคนในกระทรวงการคลังที่รัฐมนตรีคนนี้ใช้อยู่ เรามองไม่เห็นมือที่จะทำงานได้เลย นอกจากมือวางแค่อันดับ3เท่านั้น โปรดติดตามตอนต่อไปในคลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ขอบคุณค่ะ